สวัสดีจ้า ช่องสาวเหลือน้อยคนบ้านๆ จ้า อยู่ในบ้านเนี่ยนะ ฝนเทิงตกเทิงลม เพิ่งจะครั้งที่สองนั่นนะจ้า ฝนตก ฮ้อนคักหลาย ขุดมันแล้วพอดี ฝนตก จะแม่นเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นตาหัว <laughs> ปานว่าสวรรค์กลั่นแกล้งเอาโลด ฟังเสียงฝนเด้อพี่น้อง โอ้ย เอ้ย <laughs> น่ะ หมาก็อยู่คอกพุ้นเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> เขาอยู่บ้านเขา อีกตัวหนึ่งอยู่ในบ้านเพิ่นย้านเสียงฟ้าฮ้อง <laughs> โต๊ะก็เปียกฝนละ อ้าว ตกมาเด้อ ตกแฮงๆ ให้ได้จกปูดู ไต้อึ่งพร้อม <laughs> นั่นป่าอ้อยเพิ่น อยู่ข้างบ้าน อยู่ในบ้านมันเลยฟังเสียงค่อยๆ เนาะจ้ะ แต่ลมแฮง พุ้นน่ะ ฟ้าก็ฮ้อง พุ้นน่ะ จะแม่นนอนสบายคัก เพีย เอ้ย <laughs> ย้านฟ้าหลาย <laughs> แบ็กกี้ ออกไปเล่นบ่น้ำฝนเนี่ย ฮะ ฟ้าเพิ่นก็บ่ได้ฮ้องแล้วเด้นะ ฮ้องค่อยๆ หนึ่ง ไปบ่ มันตก ให้มันตกแฮงๆ ก็สิได้ไต้อึ่งล่ะพี่น้องมื้อเนี่ย ทางอื่นเพิ่นได้กินต้มอึ่งเบิดแล้วเด้อจ้ะ อยู่บ้านสาวเหลือน้อยบ่ทันได้กินต้มอึ่งอยู่จ้ะ ไปตลาดมื้อนั้นพ้ออยู่ มันบ่ไข่แหมจ้ะ ก็เลยบ่เอา <laughs> มันตกทางอื่นแล้ว เพิ่นเอามาแต่ทางอื่นจ้ะ ถ้ากินอึ่งบ้านเจ้าของดอก ไต้เองแซ่บ <laughs> เอ้ย ตายตาย มื้อนี้ทรงคืออยู่จ้ะ มืดมาแต่ไกลๆ พู้นล่ะ ถ้าตกจั่งซี้ ประมาณจัก 4 มื้อ 5 มื้อเนี่ย เข้าใจว่าเห็ดน้ำหนาวก็สิออก <laughs> อีกจักหน่อยว่า <laughs> ปกติเห็ดน้ำหนาวนะ เห็ดเผิ้งกับเห็ดสัมปะปีออกตั้งแต่ประมาณต้นๆ เดือนมีนาแล้วเด้จ้ะ ห่าลางเทื่อก็ปลายเดือนกุมภา ปีนี้โดนละ จนสิสิ้นเดือนมีนาแล้ว ยังบ่ทันได้กินแกงเห็ดอยู่ <laughs> โอ้ย ตายตาย ฟังเสียงฝน เออ บัดนี้ ผ้าเปียกเบิดแล้ว <laughs> มีผู้ถืกหวยบ่น้อ สาวเหลือน้อยบ่ได้เล่นหวย ทะเบียนรถเทิง 87 เทิง 9 เอ้ย เทิง 79 แบ็กกี้ สวัสดีพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ หน่อยเร็ว ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวเหลือน้อยคนบ้านๆ ด้วยเด้อจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ ผู้ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กันตลอดมาจ้า ถ้าสาวเหลือน้อยว่างๆ กะสิกลับคืนไปกดไลค์ กดหัวใจให้คือเก่านั่นล่ะจ้า มื้อนี้ก็สวัสดีเด้อจ้า พามาเบิ่งฝนตก <laughs> สวัสดีจ้า นอนหลับดีแล้วฝนตกลูกผู้ข้า